คุณเคยเห็นโฆษณาไหมครับ มือถือบางรุ่นเนี่ยบอกว่าชาร์จแค่ 10 นาที แบตเต็ม 100%นะฮะฟังดูโหดมากๆ แต่ก็มีคำถามตามมาว่า มันจะใช้ได้จริง หรือมันจะทำให้แบตเสื่อมเร็วกันแน่ เทคโนโลยีนี้นะครับเรียกว่า Ultra Fast Charging นะฮะใช้การจ่ายไฟนะครับแรงดันสูงนะครับเป็นระบบจัดการพลังงานในมือถือทำให้แบตเตอรี่นะครับรับไฟได้เร็วขึ้นจริงๆ ข้อดีนะครับก็คือสะดวกสุดๆ เวลาฉุกเฉินเนี่ยชาร์จแค่ 10 นาทีพกออกไปได้เลยทั้งวันนะฮะแต่ก็ต้องยอมรับว่าในกระบวนการชาร์จเนี้ยนะครับที่เป็นชาร์จเร็วแบบนี้ทำให้เกิดความร้อนสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใช้งานบ่อยเกินไปนะฮะแบตเตอรี่ก็จะมีโอกาสเสื่อมได้เร็วกว่าแบบปกตินะครับ ดังนั้นก็คือสรุปมันใช้ได้จริงฮะแต่ควรใช้แบบพอดีพอดีนะครับ เวลาที่จำเป็นเท่านั้นไม่ใช่ทุกวันหรือตลอดเวลา เพราะสุดท้ายแล้วนะครับความทนทานของแบตก็ยังสำคัญกว่าความเร็วของการชาร์จแบตนะครับ คุณคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้นะฮะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ